น้ำห้างหน่อยๆเนาะ
โอ้ ปัดโทพี่น้อง ปาด ห้างนี่แม่มีแต่ไข่อ่อยต่อยเลย ปัดโท ไปพี่น้อง แหย่ไข่มดแดง ลงทงลงทาพี่น้อง อึบอึบอึบ แหย่ไข่มดแดง ในป่ายางพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งพี่น้องว่ามันสิได้กินเที่ยงบ่มื้อนี้ พากันมากินข้าวป่าพี่น้อง โคกหนองนา บรรยากาศ บรรยากาศฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ทางอีสานบ้านเฮาฮ้อนคัก อยู่ในบ้านบ่ได้ ออกทงออกทา หาแหย่ไข่มดแดง ไป มดแดงมันก็สิเฮ็ดฮังอยู่นำต้นยางนี่แหละพี่น้อง ช่วงนี้ยางก็บ่ได้กรีด ยางกำลังสิ เขาเอิ้นว่าไหน ผลัดใบเนาะ กำลังสิป่ง มันผลัดใบไป ว่าเดี๋ยวพ่อจักฮังอยู่พี่น้อง เดี๋ยวให้พ่อซะก่อน จังถามมาลุ้นนำกันว่า มันสิไข่บ่ แดดแดดจังสิมันสิพอได้กินบ่
เอาไปใส่คูเลย เอาไปใส่คูเลยคุณ
มาลุ้นพี่น้อง มาลุ้น โอ้
จกนี่ จกนี่ จกจังใดบ้าน
สั่น จับสั่นเลย พี่น้อง จะมาไข่หลายจ้ะ ไข่ฝาเนาะ
เสียงหัว
ไข่ฝา ไข่ฝา
ไข่หลาย ไข่หลายค่ะ
อันนี้ฮังแรกแหกหมานพี่น้อง
เป็นเขามันแม่น
ฮังแรกแหกหมาน
ต้นนี่ล่ะ ว่ามันแม่นได้นี่ อุโยอยู่นี่ แม่นบ่ ฮังฮังนี่ บ่แม่นบ่ แต่น้อย ฮังฮังฮัง
พ้ออีกแล้วพี่น้อง ทีมงานมาหลายคน แยกย้ายกันหา เดี๋ยวมาเบิ่งฮังนี้ มีบ่
มีอยู่ มีอยู่ ฮังละบ่หลายไข่
ฮังละหน่อยๆติ คนก็มาแหย่อยู่บ่ มีแต่ฮังน้อยๆแน่ๆ บ่มีฮังใหญ่พี่น้อง ใส่กันนะ ใส่กันนะ เบิ่งกัน
มีอยู่เด้
โอ้ย มีอยู่บางแน่หลายอยู่เด้พี่น้องพุ่น มี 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 มีหลายอยู่ กะคุอยู่นำ
แม่คือเดี๋ยวฮังได้น้องเพิ่น น้องเพิ่นว่าฮังเดียวก็พอ
ใส่ นี่แม่นวันนี่ พุ่นแหม ข้างบนพุ่นแหมพุ่น เออพุ่น มันสิบ่ขวมบ่อัน บ่เอาไปเทซะก่อน เออ ข้างบน
ขวมซะก่อนได้หลายอยู่เด้
หลายอยู่เด้
บ่มีไข่เหรอ
ไม้แส้ก็อ่อน โอ้ หลายหลายน้อยหลาย ปาดลัง คูโคบโคบเลย หลายหลาย
ขาวจนพานเลยบัด
จ้า หลายหลาย
โอ้
เออ เบิดแล้ว เบิดแล้ว
บ่คันเบิดเด้อค่ะ
ติ
โอ้ย ยายหลี
โอ้ หลายหลายน้อยหลาย
โอ้ โอ้ โอ้
เหี่ยแล้ว เหี่ยแล้ว
มาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิมาเทใส่กะคุบัดนี้
พูน ไปเอาแสบเด้อ
เฮาแย่แล้วสองหั่ง เฮาต้องเทซะก่อน เพราะว่ามันสิกินไข่
มันสิแตก โอ้ย คือบ่มี
ไข่มันสิแตก นี่แม่นสิบ่มี พุ่น ตรงนี้ ตรงนี้
มีแต่แม่
ปาด โอ้ย โทษพี่น้อง
คือบ่เป็นตาถึงแท้เนาะ ต่อก็ได้
เอาถุงน้ำคือเอา
มันบ่เป็นตาถึง
ไข่ปลา
เอาไม้นั่น
ไป ไป ไปพูดก่อน
ซ้ำสิกินนี่เนาะ ซ้ำสิกินนี่พี่น้องเอ้ย อาหารนี่มันก็หายากเนาะ ไข่มดแดงนี่มันเป็นแนวหายากเด้อพี่น้อง
นี่แม่เขาน้อยมาเบิ่ง พุ่นแม่ห้างมันเป็นตะหลายตะหลายที่เอาห้างเดียวกับพ่อแจกเขาก็เอานี่
แก่ต่อ
ถึงบ่เนาะเนาะ
ถึง
เสียกเลยบ้านนี้
จังว่าอันเฮาถืออยู่
นี่แหละเสียกกันข้างนี้ ข้างนี้ก็สิไข่อยู่เด้อนี่
มันสูงสิได้ต่อแสบานพี่น้อง อีกห้างหนึ่ง เดี๋ยวต่อแสจักบาทก่อน ห้างนี่ใหญ่สุดเลยพี่น้อง มันรุ่นห้างนี่บาดนี้ ห้างใหญ่คัก
เสียนี่เลย
ห้างมดแดงอยู่สูงต้องต่อแสพี่น้อง แหย่มดแดงนี่บ่แม่นแนวง่ายๆ เด้อพี่น้อง มันกัด
<laughs>
ต้องทนจักหน่อย ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ ต้องผู้เคยแหย่ ผู้ส่ำใดส่ำหนึ่งแหย่บ่ได้กินดอกพี่น้อง หายากสมราคาอยู่ได้ กิโลละเท่าไหร่บุ กิโลละ 600 พี่น้อง เขาเจ้าแหย่มาขาย กิโลหนึ่งก็ได้หลายแล้วบ้าเนาะ แต่ว่าคันเขาเจ้าเฮ็ดเป็นกอง เฮ็ดเป็นกอง เฮ็ดเป็นจานขายนี่
บ่
เฮ็ดเป็นห่อขายนี่ เฮ็ดเป็นหมกขาย
มันยาวโพด
หมกละ 50 บาท โอ้ย บ่พอกินพี่น้อง ซ้อนหนึ่งเนี่ยละ ซ้อนโต๊ะหนึ่ง
นี่แม่เอา
แพง
อีกแม่มันสิบ่ถึง
แต่ว่าคันซื้อเป็นกิโล มันบ่ได้พอกิโลดอก ไปแหย่เบิดมื้อเบิดเว็นก็บ่ได้พอกิโลเนาะ มันอึดพี่น้อง มันอึดฮัง ของหายาก เป็นอาหารที่เป็นที่นิยมของทางภาคอีสานบ้านเฮาพี่ละพี่น้อง อาหารชั้นสูง แนวแซ่บสำหรับผู้มัก คันผู้บ่มักก็สิบ่แซ่บดอก แต่ว่าคันผู้มักได้กินหน่อยๆ นึงก็พอใจ เดี๋ยวขอเวลาต่อแสบแป๊บหนึ่งพี่น้อง พู้นฮัง พู้นอยู่ต้นนี้หยัง ต้นเปื่อยเนาะ ต้นเปื่อยสูงๆ พู้นพี่น้อง บ่พลิกดอก บ่พลิกดอก คันมันน้ำหนักมันดีแล้วมันบ่ขึ้น มันบ่นั่นนะ
ตัดหยัง หั่งปันหั่งต่อเนาะ
เออ หั่งใหญ่ครับมึงเนี่ย มันอยู่สูง
ได้หั่งนี่พอได้เฮา เออ เขาหู
ไข่มันหั่งใหญ่ปานนี้
ไข่เฒ่าไข่นี่ล่ะ ย่านมันปีนนี่ล่ะนี่
เฮาเลยบ่มักคือกะตา
นี่ล่ะ เฮาเฮ็ดพริก พริกถิ่มเบิด เฮาเลยบ่เอา
ขึ้นไปอีก
โอ้ย <laughs> คือบ่เนาะ
คือบ่เนาะ เนาะ บ่คือตาเด้
บ่คือ บ่คือ
แต่สิแย่กับพริกงับพริกงับ
นั่นล่ะ นี่ล่ะ ย่านมันพลิกนี่ล่ะ บ่ได้กินดอก
บ่คือเขาตา แต่ว่าตามันก็สิ
ตามันหนัก มันขึ้นแปบ่ได้
นี่ขนม
บ่ได้ดอกเขาเฮา
นี่พูดน่ะ
มันปีน มันพลิก
ปีนแมงแงงเป็นแงงนี่เราสิ
มันไม้อ่อนเนาะ ที่จริงคันไม้
เดี๋ยวค่ะ มันตกไปแล้วมันบ่เหี่ย
แม่นอยู่ เอาแย่แล้วมันกันนะบัดนี้
มันตกไปแล้วมันบ่เหี่ย
อันน้อยได้เลยเด่น
เขาบ่ทันได้อันนี้ เออ มันกินแรงแงงแรงแงงอยู่ มีบ่ มีไข่บ่ คือบ่หล่นลงขี้ดิน แต่ว่ามีแม่อยู่เด้บ่เฒ่า มันอีหยังลงไปปุ่มบ่ คือบ่มีไข่
เป๊กปุ๊กเป๊กบ่
บ่ มีเป็นแฟน
บ่แม่นแย่บ่ถืกฮังมันบ่
แต่เก่าแม่นออกมาเป็นปุ่มเลยเด้ มันห่างเลยเฒ่า ห่างแล้ว
โอ้
ห่างซ้ำ
ห่างห่างซ้ำพี่น้อง มันสูง ฮังบักใหญ่
มันออกแล้ว มันหนีแล้ว เอาลงมาเอาลงมาเดี๋ยวเวลาเฮา
กลายเป็นห่างๆ
เราห้างนี่จ้ะ
อันนี้เอาแม่ออก
อ๋อแต่ออก
ใส่กันนะเศร้ามาเบิ่งกันนะลูกมันไข่มัน
เบิ่งมัน
ก็เอาออกต่อยหนีเฮาบัด
เดี๋ยวใช้มันเบิ่งเนาะ
นี่กินคนกินอย่างนี้
พี่น้อง
ดึงไปเลยโตย่างไปเลย
ไข่งามครับนี่ป้าดสิทู ไข่บักอัวบักอ้วนเลย
เพียงบ่ตอนเดียว
เอาตอนเดียวนี่แหละ
บ่เห็นอยู่มันบ่แข็งแต่ตอนเดียว
ห้างนั่นห้าง มาเอาห้างนี่บัดพี่น้อง ห้างนี่บ่สูงปานใดอยู่ต้นยาง
แต่จะว่าให้
น้อยก็ห้างใหญ่ก็โดเนาะ คือจังห้างบ่ทันได้เก่า
ห้างใหญ่คักเนาะ
ว่าห้างเดียวสิพ่อหรือว่ามันห้าง เอาที
เดี๋ยวก็เรื่อย
ไปให้ว่าเท่านี้นั่นมากสิ
อ่ะห้างก็สูงบัด ห้างนี้มีรุ่นพี่น้องห้างใหม่ๆอยู่
โคนมันอยู่ทาง เฮาเป็นตะยางฮอดบ่สนทางบนเพิ่น
ฮอด
โอ้ยแกมันตั้งแนวแง่เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง
เขาสิเป็นเฮาสร้าง เฮาสิ้นแต่กะตาเฮาบ่สิ้นได้แนวจังซี่
เออ ลงแล้วน้อยลงแล้วปัดทั่ว คูโคบโคบลง
ลงแล้วลงแล้ว
ลงแล้วลงแล้ว
เดี๋ยวพ่อพี่น้องไว้
โอ้ย
คูโคบโคบลง
ตาไม่ขน้ำ
มันสิบ่ได้แนวแง่ให้
มัดกะตาไว้ขน้ำ นั่นหูหยังหูหั่งไข่ป่าวะ
ไปใหญ่
โอเคเอาลงมาบัดที่นี่
ใหญ่นึง
แมนเสียงดังโปเปะโปเปะ ห้างมังไงเลย
พุ่นโอ้ขาวอากลากลงที่ดิน
กองเชียร์ขาวอากลากว่าสันพี่น้อง
ไปหาหมองมันไข่ไข่เลยนะ
มา เบิ่งบัด
เจ้านี่นะเอา
บ่มีบ่มีบ่มี
ใส่
มีกำลังจะเฮ็ดอีหยัง
มีอยู่เด้มีอยู่อ่ะ
มันเป็นไข่ป่าวะ
ไข่ฝาไข่ฝากอะ เอาเลย
ไข่ใหญ่
จับดากมันเลย ฮะ
เจ้าถอดออกระบอกเลี้ยงของเจ้า
บ่เสียมจะคนเนาะ
บ่แม่นอันนี้เจ้าถอดออกไป อ๋อ มันบ่แม่น ไข่น้อยนั่นแหละมันเป็นไข่ผาดิมันบ่ทันใหญ่สุดก่อน
ไปหาหมองมันไปไข่ในหน้าของน้ำปะ
ไปปุ่นลงไปทางปุ่นว่าซั่นปุ่น
ไปลงทางไหน
มันต้องพุ่น
เคยไข่
ทางเลาะน้ำปุ่นเนาะยวนเนาะปุ่น ไป
ตบกับครูเด้อมันเสียนี่
เดี๋ยวมันเอาห้างนี่ก่อนเพียงไข่
หืม
ไข่
นี่ห้างน้อย
มันพอไปห้าง
ไปจะจ่ายกันเด้อ
ใช่ไข่
ไปจ่าย
เจ้าสิเอากระตาบ่
เอาอันนี้มินล่องเบิ่งห้างหน่อยๆเที่ยมันไข่นี่แหม่เป็นตาอ่อนโยนอยู่นี่แหม่
โอ้สิมิน
นี่แหม่ เอาลองเบิ่งกันนะ
โอ้แบบบ่แย่สิมินเอา
ใส่ตา เอา
โอ้ยคือบ่เอาอันกระตาไปใส่หล่นน้อม
มันเป็นแต่อันมันเป็นแต่ไข่อยู่ซั่น มันตามันเป็นแต่เหีย เลยอยากมินลองเบิ่งเอาเป็นจังไดคือบ่ถือ นี่ โอ้ย
แนวมินคือบ่ดีแท้
นี่
แม่ไปนำแล้วเอาแม่มันออกไปนำให้มันไปสั่งห้างใหม่เนาะ
แม่น
เอาถิ่มไปนี่เดี๋ยวถือกน้ำนี่มัน จักหน่อยน้ำแห้งนี่มันก็ฟื้นขึ้นมาพี่น้อง มันก็ไปหาห้างอีก สร้างห้างใหม่ขึ้นมาอีก เฮาก็กินตะไคร่มัน คันมีปลาก่อยก็จังเอาแม่มันบ่มีปลามือ
ไปเห็นห้างไหม
เฮ็ดออกดีเนาะวิธีการอันนี้ก็เป็นวิธีการแบบ แต่พอแต่แม่โบราณโบราณ นี่ อีกวิธีหนึ่งที่เขาเฮ็ดเขาก็สิใส่แป้ง
ไปบ้านเอาซ้ำนั่นก่อน
ปะ เขาก็สิใส่แป้งมันนะพี่น้อง
สมัยใหม่ติ
อันนั้นสมัยใหม่แต่ว่าเฮานี่ยังเฮ็ดแบบสมัยเก่า ปะ
พออีกจักงำกับพ่อกินเฮา อีกจักงำ
ไปต่อพี่น้อง หาไปต่อ แต่ว่าซ้ำสิกินนี่ก็พ่อกินแล้วล่ะแต่ว่าเฮาก็หาต่อไปอีกเนาะ บ้านหิวเขาอยู่
หาไข่ใหญ่ๆกันนะ
หาไข่ยังไง
ค่ะได้แต่ไข่น้อยๆ
พ่อกินแล้วพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ แต่ว่าก็สิหาต่อไปอีก
พ่อบ่งามมันบ่พอใจอยู่ได้ใส่ยังไง
ทีมงานสายลุย มื้อนี้มาลุยหาแย่ไข่มดแดง พี่น้อง หาอาหารชั้นสูง อาหารชั้นสูง มันอยู่สูงนะเลยเอิ้นอาหารชั้นสูง อยู่ถึงยอด ต้นไม้เป็นพี่น้อง ทุกมื้อนี้ ห้างมดแดงก็อยากอึด บ่คือสมัยแต่เก่าแต่ก่อนพี่น้อง คนก็หาอยู่หากินเนาะ ไปน้ำไห้น้ำหน้ากับพ่อได้กิน แต่ว่าพวกเขาเจ้าหาขาย หาเบิดมือเบิดเว้นพุ่นเด้พี่น้อง
รักบ่เห็นคือใดบ่ บ่เห็นจังหั่งผู้ใดผู้ขุนหอดไป นี่ตาแล้วบ่เห็นหง
พุ่นสายลุย หนึ่งออกก่อนละพี่น้อง หาก่อน มันสิอยู่นำต้นยาง ต้นยาง ใบยางกำลังออกใบใหม่ๆนี่มันก็สิอยู่เทิงนี่แหละพี่น้อง หม่องมันเคยมีหั่งมันจังมีเด้หม่องบ่มันบ่เคยอยู่มันก็บ่อยู่เด้พี่น้อง
โอ้ยบ่เป็นตะไคร้ดอก
ฮะ
บ่เป็นตะไคร้ เด้อ นี่ให้เบิ่ง
โอ้โห
บ่มี
มีแต่แม่มัน
หั่งน้อยๆแน่ๆมีเยอะพี่มันบ่ทันได้ไข่
เออนี่บ่ทันได้ไข่เนาะ
แม่นแต่มันไข่มันไข่เบิดเลย
มีแต่แม่มันพี่น้อง อันนี้ต้นยางนา อันนี้ต้นประดู่ ต้นปลูกสลับกันไป ทีมงานเฮาก็แยกย้ายกันแย่พี่น้อง พุ่นกลุ่มหนึ่งอยู่ทางพุ่น พุ่นหนึ่งอยู่ทางพี่แย่ซอยกัน มากินข้าวปลาพี่น้อง เป็นไง
ต้นคอยยังสิมันไข่อยู่เด้มันคือบ่ไข่
ห้างไงบ่ เนี่ย
เบิ่งให้หนูแหน่มีไข่บ่ บ่มี
มีอยู่หน่อย มีอยู่ มีอยู่
แม่นบ่ค่ะ
จ้า มีอยู่ โอเคอยู่
มันคือโคน
โค่นคอยพี่น้อง ต้นคอย นี่ละแนวมดแดงมันมักอยู่ โค่นคอยนี่ละ จังว่าทางนี้เบิ่งไป บ่เบิ่งคักๆบ่เห็นเด้อพี่น้อง กะหลี่ดี น้อยๆก็แย่ลองเบิ่ง มีบ่ คันมันบ่ไข่ ต้นใดมันบ่ไข่ มันสิบ่ไข่เลยพี่น้อง เออ มีอยู่หน่อย มีหน่อยๆ เออ น้อยพี่ทั้งหลังแก้วพี่ละ พี่
มันใหญ่มันก็กินอะไรอยู่
บ่แม่นไข่ฝานะ จังหวะ
มันจะมีไข่มันเที่ยวกัน มันออกกันมันตื่น
มันเป็นหนักๆ อ่อนหย่อนอยู่เนาะหน่อยเนาะ ต้นยางน้อยมีทุกต้นเด้น้อม
แม่น มาเดียวรุ่นนี้หลีพุ่นน่ะละ แต่ว่ามันบ่ทันไข่ไง
เออ
มีทุกต้นเลย แต่ว่าเดียวรุ่นพุ่นน่ะมันสิไข่
เสียจ้าน เจ้าของเคาะย่านคอย่าน แต่มันตกลงใส่อันนั้น มันตกลงด้วยเห็นบ่
ตกลง
โอ้ โอ้ มันบ่คุ้มกัดใจ มันคุ้มกัดแต่หูดิ เขาหูกัด
เศร้าเบิ่งกันหน่อย เศร้า
เนื้อกระเท้า
มีแล้ว
มีอยู่ข้างแง่มาอยู่
นั่นล่ะ พ่นคอยหนึ่งแล้วเนาะ อยู่กลางป่าอ้อม แต่เก่ามันเคยมี มันบ่มี อย่าไปเถอะว่ามันแดดอ่ะ
ต้องเศร้าแม่มันออก
ต้นหว้าก็เคยมีเด้ นี่ต้นหว้ากลางไฮ่อ้อย ที่ว่าคนก็สิเด็ดมาใส่เบิ่งดีเป็นหยังดอกวะ
โอ้ย ย่อออกแน่ มันไต่ขึ้นคนพุ้น ย่อหนีไปหม่องใหม่
เดี๋ยวเขาเด้อ
เออ นี่ย่อมาหม่องปัดออกบัดนี้ คนเต็มคนอยู่
แนวหากินยาก แนวกินยาก ปาดติโท ปาดโท ปาดโท พี่น้อง
เอามาเถอะ
ขึ้นเต็มเลย ติดดีเนาะ คันเอาผ้าเฮ็ด เป็นปุ่มเป็นพวงขึ้นแม่มัน มันเกาะเนาะ รูดออกก่อน วิธีการคัดแยกแม่ไข่ แม่มดแดงออกจากไข่ แบบโบราณโบราณเฮา
ใส่ข้าวกล้วยก็สวยบ่ล่ะ
พอแล้ว
ทำนี่ก็พอแล้ว
กินพอกินเที่ยง จังได้ก็ได้ก้อยมื้อนี้
มื้อนี้แย่ไปก่อนเถอะเนาะนี่
แย่แล้ว คนแย่ก่อนเฮาตัว
ไปจ่ายเป็นไดนอนไปจ่าย
มีอยู่ เขาเจ้าเอิ้นเฮาแล้ว ซุมกินข้าว แม่น
พอแล้ว มา ใส่ ปาดพี่น้อง นี่ ไข่แม่คืองามคักแท้ ปะติโท
มันมีหั่งเนาะ เพราะมันมีหั่งก็สิได้เย็นล่ะ
แม่น
ไปได้พ่ออยู่พ่อกินแล้วพี่น้อง ได้หลาย ได้ประมาณหนึ่ง กลับแล้วบัดนี้ หมานหมานอยู่มื้อนี้ มาสามสี่คนพี่น้อง แหย่ไข่มดแดง กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ ก้อยไข่มดแดงนำกันเด้อ ไป กลับแล้วพี่น้อง
เอาเด้อ มันอิหยังน่ะ
แจ่ว
เป็นยังไง
เอามาจ้ำ
เป็นไดหลากหลายไปด้วยแจ่วบักม่วง
แจ่วบักม่วงแน่นอนแม่
แจ่วบักม่วง ปิ้งปลา อันนี้ไข่มดแดงพี่น้อง
เฮาว่าโตถุงหยุบมา
มา มากินข้าวเด้อ บัดทีนี้กินข้าวปลา
ยุบ
แซ่บนี่นะ
เอาไว้ที่ใด
กับทีมงานเฮา
หาละไปพักเขา
บ่
โอ้ย ซีมไปซื้อว่าหั่นเนาะ เอาพวนมันผุน เอาพ่อใหญ่เมา
เออ หาพาข้าวซะก่อน ให้พ่อใหญ่เมาซะก่อน เจ้าของเก่าเจ้าของแก่เพิ่นเนาะ อันนี้เป็น
คนลงไปหา
เป็นประเพณี
ขวดเหล้า
ยามเฮากินข้าวปลา เฮาต้องหาข้าว หาข้าวให้เจ้าที่เจ้าทาง
หม่องขมๆ แซ่บๆ กับไข่มดแดง
หาข้าวให้เพิ่นกินก่อนพี่น้อง เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นมาเด้อ กินข้าวนำกันบัดทีนี้ มา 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 แต่แนวแซ่บๆ
อันนี้แจ่วบุรีรัมย์ แจ่วปลาทูบ่เผ็ดแฮง
ทีมงานเก่าเฮาล่ะพี่น้อง
มันกัดว่าเดี๋ยวมันแตก
เอาไม้เสียบพี่ เอาไม้เสียบใส่ สอดใส่หัวหิงไข่
มา ข้าวเหนียว
สุกอยู่
ข้าวเหนียว อันดับแรกมันต้องจ้ำแจ่วพี่น้อง
ทำนี่ข้อแดงๆ ยังแซ่บเลย
แจ่วแซ่บ แจ่ว ว่าโอ้ ตัวนั้นมีหอดไข่นั่น
ปลาเผาพี่น้อง
ถึงพ่อมันโดดมันมีไข่
ปลาทู
ปลาอมโพน
ปลาอมโพน
เราไปหาเขา
ไผ
ใหญ่แอวข่อยเซ่แล้วว่าซั่นมาหันได้ยินว่าซั่น
เพิ่นบ่ได้เว้าขึ้นบ่ได้แล้ว
พ่อมันแข็ง
ฮะ
แข็งนะ
โอ้แข็งบ่
บักทั่ว
เมียคนซื้อวางใด
ตักแก้วมาจักหน่อยกันนะหวน
เมียคนซื้อวางใดของ
เฮาลืมจื่อ
ไม่ใหญ่อีหยังบ่
เมียโสมบ่
ตีนครับ
ไม่ใช่หยัง
โสมกับลูกดูนะลูกก็โสมเหรอ
ไม่ใช่หยัง ไม่ใช่หยังโดดาว
ปลาเผาขึ้นมาจากสระนี่แหละพี่น้อง
อ๋อ
ปาดโธ่ ขี้ขมๆ เนาะ จ้ำขี้มันปะนะพี่น้อง แม่นแท้ๆ ตัวบ่ตัวตัว
ครับ จ้ำ
จ้ำขี้มัน ปาดโธ่ แสบปากนี่แหละประเด็นมัน
นี่บ่แม่ตุนแก้วแต่ว่าดอก
เออ นี่แก้วดอง อันนี้แก้วบุรีรัมย์ สองแก้ว
แก้วบักอันแก้วปลาทูบ่
แก้วปลาทูมาจากบุรีรัมย์จ้า แก้วปลาทูกับแก้วดอง
อันนี้ แก้วปลาทู
ดองไม่ขายบ่
อันนี้แก้วบักม่วง แก้วก็มีหลายแก้ว แต่ว่าอันนี้แก้วปลาแดกใหญ่เด้อ นี่เด้อ แก้วปลาแดกใหญ่
แนวข่อยมักเด้อ
เออ แก้วปลาทูก็แซ่บตุน
จ้า
แก้วลูกเขยเพิ่น
ถ่ายภาพรวมได้ไหม
แซ่บแซ่บ